โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam กันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็ยังอยู่กับซีรีส์อันบัตออแฟง MSV กันอีกเช่นเคย กับกันดั้มเฟรมตัวต่อไปของกลุ่ม Seven Star นั่นก็คือกันดั้มเฟรมลำดับที่ 16 กันดั้มเซพาต่อจากตัวมูมูเลยนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็ประวัติเดียวกันก๊อปกันมาเป๊ะๆ เปลี่ยนชื่อตระกูลอย่างที่เราเคยคาดการเอาไว้ เซพาเป็นกันดั้มเฟรมของทางกระฮอนที่มีการใช้งานในช่วงสงคราม 300 ปีก่อน โดยหนึ่งในตระกูลเซเว่นสตาร์รุ่นแรกนั่นก็คือตระกูลคูจัน ตระกูลของไออีโอคูจันที่ไปโดนฟูลซิตี้บีบตายใน anime นั่นแหละ นักบินของเซพาคือเอมเบล่าคูจันหรือว่าผู้นำตระกูลคูจันรุ่นแรก จบแล้วครับประวัติหุ่นเหมือนกันไหมเหมือนกับไอตัวก่อนหน้านี้เป๊ะๆเลย แล้วก็ไม่มีการบอกด้วยว่าเครื่องนี้เป็นตายร้ายดียังไง อยู่หรือเปล่าในปัจจุบันก็ต้องมาดูที่โรงเก็บ Mobile Suit ของตัวบาเอลในตอนที่แมกิลิสไปเอาหุ่นโรงเก็บ Mobile Suit ที่ศูนย์ใหญ่กระฮอนวินกอฟมีโลโก้ของตระกูลคูจันอยู่ด้วยนะครับโดยจะอยู่ทางฝั่งขวามือ นั่นก็หมายความว่าหุ่นตัวนี้ปัจจุบันก็น่าจะยังคงอยู่ แต่ว่าไม่ได้ถูกนำออกมาใช้งานก็เท่านั้นเองเหตุผลที่ไม่นำออกมาใช้งานก็ง่ายๆเลยครับแอนิเมชันฉายไปในตอนปี 2015 ส่วนหุ่นตัวนี้มีการนำเอามาโชว์ตัวในเกมของปี 2023 หรือก็คือหุ่นตัวนี้มาหลังจากแอนิเมชันฉายไปแล้ว 8 ปี มันจะมีหุ่นตัวนี้ใช้งานใน anime ได้ยังไงไม่มีทางอีโอ๊กแม่งตายก่อนจะได้ใช้งานหุ่นตัวนี้ซะอีกนะ อย่างน้อยเนี่ยอีทีมงานทำ MSV กับทำเกมเนี่ยมึงเขียนประวัติหุ่นให้หน่อยได้ไหมว่าทำไมตัวนี้ถึงไม่เอาออกมาใช้งานกูจะขอบคุณมากไม่ใช่ประวัติสั้นๆว่าอ๋อหุ่นตัวนี้ใช้งาน 300 ปีก่อนโดยหัวหน้าตระกูลจบข่าวเหมือนทีมงานสร้างเกมแม่งขี้เกียจทำไมไม่ขยันเหมือน UCN8 บ้างวะก็ปงๆกันไป ไปต่อกันที่ตัวของเซพาครับเซพาเป็นก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยมีจุดเด่นในเรื่องของความคล่องตัวเป็นหลักนะครับจะเหมือนกับตัวของบาเอลซึ่งบาเอลจะมีความเร็วและความคล่องตัวที่สูงตัวนี้ก็จะเหมือนกันเลยแต่ว่าจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของตัวอาวุธโดยตัวของบาเอลจะมีการใช้งานดาบคู่ส่วนตัวนี้จะเป็นการใช้งานดาบและโล่ดาบและโล่ของมันถูกสร้างขึ้นมาจากวัสดุเดียวกันกับที่สร้างดาบของบาเอลนั่นก็คือ rare metal rare metal เป็นโลหะหายากที่มีความแข็งแรงทนทานมากที่สุดในซีรีส์อันบัตออแฟงมันจึงถูกใช้ให้กลายเป็นอาวุธของบาเอลและเซพาซึ่งความแข็งแรงทนทานของตัวอาวุธนี้มันแข็งแรงยิ่งกว่าเกราะของ Mobile Suit ซะอีกนะครับซึ่งในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยเกราะของ Mobile Suit และเกราะของกันดั้มถูกสร้างขึ้นมาจากโลหะที่มีชื่อว่า High Hardness Rare Alloy แล้วค่อยไปเคลือบ nano laminate อีกทีหนึ่งซึ่งตัวของ High Hardness เนี่ยมันจะมีความแข็งแรงทนทานสูงแต่ก็ไม่สู้ตัวของ Rare Metal ใน anime เนี่ยเราเลยจะเห็นว่าบาเอลเนี่ยมักจะเอาดาบไปรับการโจมตีอยู่บ่อยๆ เพราะว่าตัวของดาบนั้นมันเป็นโลหะที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเอง อย่างที่เราบอกไปว่าตัวของเซพานั้นจะมีอาวุธคือดาบและโล่ ตัวของดาบนั้นจะมีชื่อว่าเซพาซอสถูกสร้างขึ้นมาแบบเดียวกับของบาเอลและโลหะเดียวกันด้วย รูปร่างของตัวดาบมันจึงเหมือนกับของบาเอลนั่นเองครับ ต่อไปคือโล่เซพาชิลจะเป็นโล่ขนาดเล็กและมีน้ำหนักเบา ให้มันสอดคล้องกับความเร็วและความคล่องตัวของตัว Mobile Suit ซึ่งตัวโล่นี้สีแดงจะเป็นวัสดุโลหะปกติของตัว Mobile Suit แต่ว่าส่วนที่เป็นสีเหลืองนั้นจะถูกสร้างขึ้นมาจาก rare metal ตัวโล่นี้นอกเหนือจากจะใช้ในการป้องกันได้แล้วยังสามารถใช้ในการโจมตีได้อีกด้วย โดยจะเป็นการใช้งานส่วน rare metal ให้กลายเป็นกรงเล็บและโจมตี ซึ่งตัวของโล่นั้นสามารถที่จะหมุนได้ด้วย อาวุธของหุ่นก็จะมีอยู่แค่นี้ อย่างว่าแหละนะ ไอ้เครื่องเนี้ยแม่งคือบาเอลฉบับดาบโล่ไม่ใช่ฉบับดาบคู่ก็แค่นั้น ที่ backpack ด้านหลังของ Mobile Suit จะมีการติดตั้ง thruster และปีก glider เอาไว้ โดย thruster ของมันก็จะเป็น thruster ที่มีความเร็วสูง ส่วนตัวปีก glider ก็ใช้ในการควบคุมทิศทาง ตัวเครื่องจะมีความคล่องตัวที่สูงเหมือนกันกับตัวของบาเอล แต่มันมีจุดที่น่าสงสัยอยู่ก็คือ ส่วนของปีก glider มันจะมีส่วนที่เป็นสีขาวงอกออกมา แล้วก็ส่วนที่เป็นสีเหลือง ไม่รู้ว่าสีเหลืองนั่นถูกสร้างขึ้นมาจาก rare metal เหมือนกันหรือเปล่าก็นะ มันไม่ได้มีการบอกอะไรเลยนี่หว่าไอคนออกแบบหุ่นก็ไม่มีการพูดถึง และไอเกมก็ไม่มีการพูดถึงเช่นเดียวกัน สมองตันหรือไง เขียนประวัติหุ่นไม่ได้ นี่โผล่มาแค่ไม่กี่ตัวเองนะ แล้วดูสภาพว่าเกมแม่งจะเอาให้ครบ 72 ตัวเนี่ย กูหวังประวัติหุ่นไม่ได้สักตัวแน่ๆเลยว่าจังหวะเนี้ยรู้สึกขอบคุณจักรวาล UC ขึ้นมาทันทีเลยว่าต่อให้หุ่นจะเป็นตัวประกอบแค่ไหนก็ช่างโผล่มาไม่กี่ฉาก หรือว่าโผล่มาแค่ในนิยาย anime เกม รับประกันได้เลยว่ามีประวัติที่มาความเป็นไป พร้อมกับยังบอกเรื่องการดีไซน์ Mobile Suit อีกต่างหากว่าดีไซน์มาเอาไว้ทำอะไร เช่นปีกแขนขาทำไมต้องออกแบบมาให้เป็นแบบนี้ออกแบบมาเพื่ออะไร มันบอกหมดเลยอีนี่แม่งดีไซน์หุ่นมาด้วยความเท่ล้วนๆแต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแต่ละอย่างเอาไว้ทำอะไร แขนทำไมเป็นแบบนี้ ขาทำไมเป็นแบบนี้ หัวเป็นแบบนี้ ปีก backpack ด้านหลังที่เป็น glider เอาไว้ทำห่าอะไรกันแน่ ก็ไม่มีการพูดถึงทำไมรู้สึกว่า MSV ของไอ้บัตรแม่งน่าสงสารจังวะ วงเล็บไว้ด้วยนะ ว่าเฉพาะตัวที่เป็นกันดั้มเท่านั้น MSV ของไอ้บัตรตัวอื่นที่ไม่ใช่กันดั้มประวัติมีเยอะกว่าไอ้พวกนี้อีกนะเว้ยขอบอกไว้ก่อนเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการทำหุ่นเทวัสด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลังก็แล้วกัน โอเค ตัวของกันดั้มเซพาก็คงจะจบลงเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。